ในหมู่บ้านของไอ้บิว นอกจากเรื่องเล่าผีสางนางไพรทั่วไปแล้ว แม้หมู่บ้านนี้จะอยู่ในหุบในห้วย แต่ก็มีเรื่องของตำนานผีพรายที่ร้ายกาจน่ากลัวเหมือนกัน ผีพรายที่ว่าคือวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในลำห้วยสายหนึ่ง ที่ไหลตัดผ่านหลังหมู่บ้าน เข้าสู่เขื่อนอันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัด ลำห้วยสายนั้นแม้จะไม่ใหญ่โตหรือกว้างขวางขนาดที่เท่ากับแม่น้ำสายหลัก แต่มันก็เป็นลำห้วยที่หล่อเลี้ยงปากท้องของคนในชุมชนมาช้านาน ไม่เพียงเท่านั้น หมู่บ้านอีกสองสามแห่งที่อยู่ใต้นั้น ยังใช้ชีวิตโดยอาศัยลำห้วยสายนี้เช่นกัน ดังชื่อของหมู่บ้านแห่งนี้ว่า วังน้ำต้น เช้าวันนั้น ขณะที่ผมกำลังนั่งหัวฟูซดกาแฟในยามเช้า ผู้คนมากมายต่างพูดคุยจ๊อกแจ๊กจอแจน่าเครียดกัน อยู่ที่ร้านของชำข้างที่พัก เท่าที่ผมใช้ความสอดรู้สอดเห็นสืบหาความจริงนั้น ก็จับใจความได้เลาๆว่า ที่วังใหญ่ วังน้ำหลักของห้วยน้ำต้น มีเด็กจมน้ำตายถึงสองศพ น้องทั้งคู่เป็นเด็กในหมู่บ้านที่ขยันทำมาหากิน ช่วยพ่อแม่หาเงินเรียนเอง เขาทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน แต่มันผิดพลาดตรงที่ว่าเขาได้ไปหาปลาบริเวณวังใหญ่ วังน้ำที่เป็นสถานที่ต้องห้ามของคนในหมู่บ้าน ขนาดผู้ใหญ่หลายคน ยังไม่กล้าไปเหวี่ยงแหหาปลาปลาเบ็ดที่นั่น ด้วยว่าตำนานสยองอันเป็นดั่งซิกเนเจอร์ของชนบทแถบนั้น วังน้ำแห่งนั้นมีผีพรายอาศัยอยู่ เพื่อนบิวครับ ผีพรายที่ว่าน่ะเล่าให้กูฟังหน่อยได้ไหมว่าเพื่อน ผมเอ่ยปากขอร้องตอนไอ้บิวมารับ เพื่อเตรียมตัวไปหักข้าวโพดเจ้าที่รับจ้างค้างไว้ อ๋อ มึงได้ยินเรื่องเด็กที่ตกน้ำก็เลยสงสัยอะดิ ไอ้บิวถามกลับยิ้มยิ้ม เมื่อเห็นว่าผมต้องการฟังเรื่องนี้อย่างออกนอกหน้า ไอ้บิวจึงกรุณาจัดให้ตามคำขอ วังใหญ่แห่งนั้นเป็นเวิ้งน้ำที่เป็นวังต้นของลำห้วยสายใหญ่ ที่ไหลลินไม่เคยแห้งตลอดทั้งปี วังน้ำแห่งนั้นมีความลึกที่ไม่สามารถคะเนได้ เคยมีการวัดดูว่ามันลึกมากแค่ไหน ถึงขนาดตับลำซางแก่ที่มีความยาวเกือบยี่สิบเมตร หย่อนลงไป ไม่น่าเชื่อว่ามิดลำซางแล้วยังไม่ถึงก้นวัง อีกทั้งคนที่ถือลำซางไว้ยังบอกอีกว่า มีแรงปริศนา กระชากลำซางอย่างแรง หากเขาไม่ปล่อยเสียก่อน คงล่วงลงจากเรือจมหายไปก้นห้วยอย่างไม่ต้องสงสัย โดยว่าน้ำที่ไม่เคยแห้งเลยตลอดทั้งปีนั้น ทำให้สัตว์น้ำน้อยใหญ่อาศัยอยู่ที่นั่นชุกชุม แต่สาเหตุที่มีปลามีเต่าเยอะ หาใช่ว่ามันแพร่พันธุ์ไวไม่ แต่เป็นสิ่งที่คอยปกปักรักษาวังน้ำแห่งนั้นอยู่ต่างหาก ชาวบ้านเชื่อกันว่าที่นั่นมีนางเงือกนางพรายเฝ้าวังอยู่ เคยมีเซียนปลาของหมู่บ้านลอยเรือหาปลาที่นั่น เขามองเห็นฝูงปลานิลนับสิบนับร้อย แหวกว่ายอยู่ในป่าสาหร่ายเตา ข้างห้วยที่มีความลึกเพียงแค่ครึ่งแข้ง หลังจากเหวี่ยงแหลงไป รอจนมันจมแล้วลงไปงม เพราะธรรมชาติของปลาชนิดนี้ไม่สามารถลากแหให้ปลาหนีเข้าเผาแหได้ ปลานิลจะนอนราบนิ่งมุดลงกับโคลน ฉะนั้นถ้าอยากจะได้ปลาก็ต้องงมเท่านั้น เขาก็ลงไปงมปลาที่ติดอยู่ใต้แหตามวิถีทั่วไป ปลานิลตัวเล็กตัวใหญ่ ตั้งแต่สามนิ้วจนถึงฝ่ามือ ถูกจับยัดลงตะข้องนับสิบ ขณะที่เขากำลังยิ้มกลิ่มกับจำนวนปลาที่จับได้นั้น ขาข้างหนึ่งของเขากระตุกอย่างแรงเหมือนถูกกระชาก ทีแรกเขาคิดว่าคงเป็นสาหร่ายเตาที่เขียวครึ้มลอยเป็นแพพันเอาจึงพยายามแกะออก แต่ที่มันน่าตกใจก็คือสิ่งที่พันรัดขาอยู่นั้น มันแน่นเกินกว่าจะเป็นสาหร่ายเตาได้ มันแน่นเหมือนเชือกป่านที่มัดรั้งติดตรึง อีกทั้งยังมีแรงลากให้เขาออกห่างจากฝั่งไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ขวัญหนีดีฝ่อละครับ เพราะเหตุการณ์เช่นนี้ไม่เคยพบเจอมาก่อน เขาพยายามดิ้นรนจนสุดแรง แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหลุดไปได้ ร่างกายที่เริ่มเหนื่อยล้าลอยออกห่างจากฝั่งไปไกลขึ้นทุกทีทุกที พอถึงกลางวังเหมือนว่าสิ่งที่รัดขาเขาไว้แน่นนั้นมันจะคลายตัวออก เขารีบชักขากลับ และรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายว่ายน้ำเข้าฝั่งสุดชีวิต ขึ้นฝั่งได้ก็หอบตัวโยน เลิกขากางเกงเกาดูก็พบรอยจ้ำเหมือนนิ้วมือรอบข้อเท้าเต็มไปหมด เหลือบมองไปกลางวังน้ำก็เห็นว่ามีอะไรสักอย่างกลมๆค่อยๆโผล่ขึ้นมาเรียบผิวน้ำในยามบ่าย เพ่งดูดีๆก็รู้ว่าเป็นส่วนบนของใบหน้ามนุษย์แน่ๆ แต่ดวงตานั้นกลับแดงกล่ำน่ากลัว อีกทั้งใบหน้านั้นยังพุ่งแหวกน้ำเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอเวลาอะไรทั้งนั้น คนหาปลาที่แทบสิ้นเรี่ยวแรงเมื่อสักครู่ ลุกวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านอย่างไม่คิดชีวิต กลับมาถึงได้ก็เอาแต่ป่าวประกาศว่าวังน้ำใหญ่หลังหมู่บ้านนั้นมีผีอยู่ อีกทั้งยังอวดรอยจ้ำจากเหตุการณ์เมื่อครู่ให้ดูด้วย เรื่องนี้คงจะเงียบหายไป ถ้าวันต่อมาไม่มีคนพบศพลอยขาวซีดอยู่ข้างวัง เป็นศพของคนหาปลาอีกคนหนึ่ง ตัวเขาบวมเป่งขาวซีดเพราะจมน้ำ ที่ขาทั้งสองข้างและลำคอ มีรอยจ้ำลักษณะคล้ายนิ้วมืออยู่ทั่วไปหมด เมื่อมันเป็นแบบนี้เรื่องที่ว่าวังน้ำนั้นมีผีสิงอยู่ก็ถูกดันขึ้นมาติดเทรนด์อีกครั้ง และเมื่อมีเรื่องที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ย่อมมีการหาข้อพิสูจน์อยู่ร่ำไป เหล่านักดำน้ำยิงปลาฝีมือดีหลายคนถูกไหว้วานให้ดำลงไปพิสูจน์ว่าเบื้องล่างผืนน้ำที่เขียวครึ้มนั้นมีอะไรอยู่ และเมื่อโผล่ขึ้นมาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ใต้โขดหินซึ่งเป็นเหมือนหน้าผาย่อมๆนั้นมีถ้ำขนาดใหญ่อยู่ และเมื่อจะดำลงไปภายในถ้ำนั้นก็ต้องล้มเลิก เพราะแสงไฟฉายที่ส่องใต้น้ำได้นั้นสาดกระทบให้เห็นใบหน้าของใครคนหนึ่ง ที่ขาวซีดเหมือนกระดาษฉีกยิ้มกว้างไว้ ทีมนักดำน้ำนั้นยืนยันเป็นหนักแน่น เพราะเห็นกันหลายคน ต่างคนต่างก็พากันแหวกว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำ และตรงเข้าฝั่งตาลีตาเหลือก แต่แล้วเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้นอีก เมื่อหนึ่งในทีมดำน้ำนั้นหายไป ร้องเรียกชื่อและเดินตามหากันอยู่นาน ก็ไม่พบ ที่สุดก็มีเพียงที่เดียวที่จะลงไปค้นหา คือใต้ผืนน้ำแห่งนั้น การดำลงไปหาในครั้งนี้ มีการเตรียมพร้อมด้านความปลอดภัยขึ้นอีกขั้น คือการนำเชือกผูกเอวของผู้ทำหน้าที่ค้นหา โดยตกลงกันว่าหากเกิดเรื่องไม่ดีให้กระตุกเชือกแรงๆ พวกเขาดำลงไปเพียงครู่เดียว เชือกก็ถูกกระตุกอย่างแรงทีๆ คนบนฝั่งต่างช่วยกันสาวเชือกขึ้นมาเป็นการใหญ่ พอขึ้นฝั่งมาได้ก็บอกสิ่งที่เห็นด้วยเสียงอันสั่นเทาและใบหน้าที่ตื่นกลัว คนที่หายไปนั้นสิ้นใจแล้ว ร่างของเขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมสยายยาวรัดตึงไว้ใต้น้ำ ผู้หญิงที่น่ากลัวนั้นลากเอาร่างที่ตาเหลือกลานนั้นกลับเข้าไปในถ้ำ ทีนี้ความโกลาหลก็เกิดขึ้นล่ะครับ เพราะเรื่องทีมดำน้ำจมน้ำตายนั่นก็เป็นเรื่องใหญ่พอแล้ว แต่เรื่องที่ไม่มีใครกล้าดำลงไปนำศพขึ้นมานี่สิ เรื่องใหญ่กว่า ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ากลัว กลัวคำเดียวเท่านั้น อาจจะเป็นการใจร้ายไปเสียหน่อย แต่ศพของนักดำน้ำคนนั้น กว่าจะได้คืนก็ต้องรอถึงหนึ่งวันเต็มๆ ต้องรอให้ศพลอยขึ้นมาเอง เพราะไม่มีผู้ใดหาญกล้าดำลงไปงม และสภาพศพก็ไม่ต่างจากศพแรก แทบจะมีลักษณะเดียวกันทุกกระเบียดนิ้ว หลังจากนั้นเรื่องผีที่สิงอยู่ในวังน้ำแห่งนั้น ก็ดูจะเงียบลงไปอีกตามเคย ถ้าไม่ใช่ว่ามีคนเห็นสองผู้วายชนเดินป้วนเปี้ยนอยู่ริมห้วย เหมือนจะหาอะไรสักอย่าง พอเหลือบมาเห็นก็กวักมือเรียกเหมือนจะให้ลงไปหา ใครจะไประครับว่าไหม วิ่งป่าราบกันเลยทีเดียวงานนี้ ความน่ากลัวของวังน้ำนั้นเริ่มแพร่กระจายเป็นวงกว้าง เมื่อมีคนต่างถิ่นพบเห็นชายสองคนนั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่ริมห้วย พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ทั้งสองก็เงยหน้าขึ้นมอง คนต่างถิ่นผู้นั้นก็มีอันต้องตะลึงตาค้าง เพราะที่เห็นนั่นมันคือศพขึ้นอืดชัดๆ ใบหน้าบวมฉึ่ง ตาถลนจนเกือบหลุดออกมานอกเบ้า แถมยังพูดด้วยเสียงแหบแห้งและมีน้ำทะลักออกจากปากตลอดเวลา อยากกลับบ้าน ช่วยพากลับบ้านจะได้ไหม ศาลเพียงตาถูกตั้งขึ้น เพื่อให้วิญญาณทรมานได้สิงสู่อยู่เป็นที่เป็นทาง แต่มันก็ไม่เป็นผล เพราะหลังจากตั้งศาลไม่นานก็มีคนตายที่นั่นอีกครั้ง คราวนี้ผู้เสียชีวิตตกน้ำจากห้วยสาขา ซึ่งห่างไกลจากวังน้ำนั้นเกือบครึ่งกิโล อีกทั้งยังอยู่ด้านใต้จากที่นั่นเสียด้วย แต่น่าแปลกที่ศพกลับลอยขึ้นอืดกลางวังน้ำนั้นอย่างเป็นปริศนา ฉะนั้นเรื่องที่บอกว่าผีที่สิงอยู่จะไม่ไปไหนนอกจากวังนั้นจึงไม่เป็นความจริง เพราะไม่ว่าจะมีคนจมน้ำตายที่ไหน ห่างจากวังน้ำนั้นไกลเพียงใด และไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือหรือทิศใต้ ศพก็มักจะมาขึ้นอยู่ที่นั่นทุกครั้งไป ลูกเด็กเล็กแดงถูกห้ามปรามไม่ให้เข้าใกล้แม่น้ำลำห้วย เพราะเกรงว่าวันหนึ่งจะจมหายไป แต่ก็ไม่สามารถป้องกันได้ เพราะทุกสองสามเดือนจะมีคนจมน้ำตายอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ นอกหรือในหมู่บ้าน เพราะเหตุนี้ภายในหมู่บ้านจึงมีการจัดให้เซ่นไหว้ผีพรายที่สิงอยู่ด้วยทุกๆปี โดยจะมีทั้งอาหารคาวหวานและรูปปั้นดินน้ำมัน เป็นรูปคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สาเหตุนั้นก็เพราะว่ามีร่างทรงมาทำนายทายทักว่า ผีพรายที่สิงสู่อยู่ในลำห้วยแห่งนั้น เป็นแม่ม่ายที่สูญเสียลูกและผัวจากภัยพิบัติน้ำท่วมเมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งเรื่องนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ มันเป็นเรื่องราวเมื่อนานมาแล้ว เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่หมู่บ้านแห่งนี้ มีผู้อาศัยเพียงไม่กี่หลังคาเรือน ครอบครัวเพียงไม่กี่สิบคนในหมู่บ้านแห่งนั้น ประกอบอาชีพเกษตรกรรม หาปลาเข้าป่าล่าสัตว์ดังเช่นทุกวันนี้ วันหนึ่ง ครอบครัวของนางกอบ ผู้ซึ่งสามีเป็นคนหาปลาที่เก่งกาจคนหนึ่ง ได้ลอยเรือออกไปลงอวนตามปกติ แต่เนื่องจากช่วงนั้นเป็นฤดูฝน น้ำที่หลากมาแรงและรวดเร็ว พัดเอาเรือลำน้อยของครอบครัวนั้นพลิกคว่ำอับปาง ลูกน้อยวัยสามขวบหนึ่งคนและห้าขวบอีกหนึ่งคนของนาง จมหายไปกับกระแสน้ำพร้อมกับสามี นางกอบรอดชีวิตมาได้เพราะอาศัยเกาะเศษซากของเรือที่ลอยน้ำเข้าหาฝั่ง ความหวังของนางยังมีอยู่ตราบเท่าที่ยังไม่พบร่างไร้วิญญาณของครอบครัว นางขอแรงคนในหมู่บ้านช่วยกันตามหา จุดคบจุดใต้เดินร้องเรียกชื่อตั้งแต่กลางดึกจนหัวรุ่งก็ยังไร้วี่แวว นางกอบเดินหาจนกระทั่งเท้าทั้งสองข้างแตกเป็นแผลผุพอง แต่นางก็ไม่ยอมหยุด หวังเพียงได้พบครอบครัวอีกครั้ง หวังเพียงอย่าให้ใครเป็นอะไรไป นางเดินร้องไห้ดั่งคนบ้าเป็นวันๆ จนกระทั่งเป็นลมล้มพับอยู่ข้างวังน้ำใหญ่แห่งนั้น พอฟื้นคืนสติขึ้นมา ก็ต้องร้องไห้โฮ เมื่อเห็นว่าร่างขาวซีดไร้วิญญาณของสามีและลูกของนาง จับมือกันแน่นลอยอยู่กลางวังน้ำ ครอบครัวของนางทุกคนสิ้นใจแล้วจากภัยพิบัติครั้งนั้น หลังจากสูญเสียสามีอันเป็นที่รัก และลูกทั้งสองที่เปรียบดั่งแก้วตาดวงใจ นางกอบจึงกลายเป็นหญิงเสียสติ วันๆเอาแต่เดินเตร่ไปตามถนนหนทาง ร้องเรียกหาแต่ลูกและผัว พอตกกลางคืนก็จะกลับไปนอนอยู่ที่ข้างห้วยนั้น รุ่งเช้าก็ออกเดินอีกครั้ง เป็นเช่นนี้ทุกเมื่อเชื่อวัน ที่สุด วันสุดท้ายของลมหายใจนางกอบก็มาถึง วันนั้นนางหอบเอาปลาย่างตัวโตไปถวายพระที่วัด หลายคนแปลกใจว่านางกลับมามีสติดีดังเดิมแล้วหรือ พอมีคนถามว่าปลาเหล่านี้มาจากไหน คำตอบที่ได้รับคือ เอามาจากห้วยแห่งนั้น ผัวและลูกช่วยกันงมมาให้ บอกว่าเอาไปทำบุญให้ที นางทำทุกอย่างตามที่สามีบอก จัดแจงแต่งกายสะอาดสะอ้าน นำปลาย่างนั้นไปถวายพระ โดยบอกถึงเจตนาว่าขออุทิศบุญกุศลทั้งหมดให้ลูกและสามี หลังจากนั้น นางกอบก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่เคยมีใครพบเห็นนางอีกเลย ไม่ทราบว่าหายไปแห่งหนตำบลใด ญาติพี่น้องช่วยกันตามหาก็ไม่พบ ที่สุดก็กลายเป็นบุคคลสูญหาย เรื่องนี้ก็มีเพียงคนแก่อายุเกือบร้อยปีไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ จนกระทั่งเหตุการณ์คนจมน้ำตายอย่างต่อเนื่อง ที่เกิดขึ้นมานั่นแหละ ที่ปลุกระดมเรื่องเล่าแต่เก่าแต่ก่อนนี้ขึ้นมา และหนำซ้ำ ร่างทรงที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ ยังสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่มีคนรับรู้เพียงไม่ถึงสิบคนได้อย่างถูกต้อง ตำนานผีพรายวังน้ำต้นแห่งนั้น จึงไม่พ้นคนเขาบอกว่า เป็นนางกอบนั่นเองหาใช่ใครที่ไหนไม่